สวัสดีครับสวัสดีครับ มีมีการขยับจอนิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียวไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น เสียงเสียงได้ยินไหมอ่ะ เสียงโอเคปะ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันนี้ มาเล่นเกม จีบผู้ชาย <laughs> เล่นเกมเอ่อ Love and Deep Space นะคะวันนี้ เราคือเกมเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้จินตนาการนิดหน่อย ก็คือไม่ใช่คนเก่งอิงแต่คือก็จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ ก็ดูภาพเอานะแล้วก็จิ้นเองเลย แล้วคือ ตอนแรกว่าจะ มาขึ้นไวหน่อยแต่ว่า แต่ว่าอยู่ดีโปรแกรมเอ่อที่เชื่อม iPad ก็มีปัญหาคือแบบมันพลิกจอไม่ได้ ผมจีบทุกคนนะครับ อยากโดนจีบไหมล่ะ คือเนี่ยเราคือเกมอ่ะคือเกมไอเกมที่เรากำลังจะเล่นอ่ะคือมันต้องแบบเล่นทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วทีเนี้ย เหมือนโปรแกรมที่แบบไว้เชื่อมจออ่ะมันจะแบบ อุ๊ยแป๊บนึงนะขยับแชทแป๊บ โปรแกรมที่มันไว้เชื่อมจอมันจะแบบว่ามันพลิกพลิกจอไม่ได้อ่ะไม่รู้ทำไม คือพอพลิกจอแล้วมันจะ มันจะ มันจะค้างก็เลย อาจจะไม่มีการแบบพลิกเป็นแนวนอนให้ดูนะอาจจะแบบลองเล่นที่เฉพาะเกมที่มันเป็นแนวตั้ง จะพยายามนะจะพยายามแบบไม่เผลอ อันนี้ก็อาจจะแบบไปอ่านเนื้อเรื่องไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบบางทีมันก็จะมีแบบต้องพลิกเป็นแนวนอนบ้างอะ เศร้าเลยจะมาโชว์ skill play ซะหน่อย
เธอยืนจีบหนุ่ม
ใช่ จะมาจีบหนุ่มนะคะแล้วคือหนุ่มก็คือซับอิงผมก็จะพยายามนะ เพราะฉะนั้นไปดูหนุ่มกันเลยดีกว่าครับ
ทำไมหนุ่มไม่พยายามเพื่อเราบ้าง
หนุ่มมีทุกภาษาเลยค่ะยกเว้นภาษาไทย
หนุ่มพยายามเพื่อคนอื่นแต่ไม่เพื่อเรา
หนุ่มมีภาษาจีนมีภาษาเกาหลีมีภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่มีภาษาไทยอะค่ะ โอเคเปลี่ยนจอ หนุ่มนอนรอแล้วอะ เอ๊ะ จะมีปัญหาเอ๊ะ เอ๊ะจอไปไหน อ๋อ แป๊บนะทุกคน อันนี้ อันนี้ โอเค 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 อุ๊ยชุบชุบชุบลืมไป ลองเปลี่ยนโปรแกรมมา ลืมเปลี่ยนกลับ มีอะไรพร้อมบ้าง พร้อมนะ แต่มันมีเพิ่งมีมันเพิ่งจะมามีปัญหาตอนลองเทสเป็นแนวนอนแล้วมันก็ค้าง โลกเลย อะไรนะ เผ็ดครับหนุ่ม หมายถึงน้ำพริกหนุ่ม โอเคค่ะ อร่อยด้วย ประเด็นนะ ประเด็นคืออร่อยด้วย โอ้ย ที่จัดจอไปคือไม่มีความหมาย ทำใหม่ทั้งหมด มามา เรียบร้อย นี่คือหนุ่มของเรานะคะ <coughs> อันนี้ได้ยินเสียงเกมกันปะ ได้ยินเสียงเกมกันไหมอะ ได้ยินเสียงเออหนุ่มของเราไหมคะ ได้ยินไม่ชัดบอกได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปรับเสียง อะไรนะ อร่อยสู้คนไลฟ์ได้ไหม ก็ต้องลองชิมดูแล้วแหละ ตึงตึงตึง สรุปอันนี้ได้ยินเสียงเกมกันนะ ได้ยินเนาะ ถ้าได้ยินก็เราจะมาโชว์นะฮะ มาทำอะไรก่อน เออเดี๋ยวขอเรียกขวัญกำลังใจก่อนนะ เพราะว่ามี มีเพชรพอสุ่มพอดีก็เลยแบบ ขอ ขอยืมดวงหน่อย ขอยืมดวงหน่อยครับ มาขอยืมดวง <coughs> ขอดวงหน่อย ด้วยการคุยกับผู้ชายก่อน เริ่ม เริ่มด้วยการคุยกับผู้ <laughs> คือน้องคนนี้ชื่อเซฟนะคะ รู้สึกว่าชื่อญี่ปุ่นจะชื่อเซยะ เพิ่งเปลี่ยนเสียงวันนี้แล้วก็แบบ เฮ้ย ชื่อมันไม่เหมือนกับชื่อภาษาอังกฤษด้วย ชื่อภาษาอังกฤษชื่อซิเวีย ซิเวีย แต่พอแบบพอเล่นตอนเล่นแบบเปลี่ยนเสียงพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นอะรู้สึกน้องเขาจะเรียกว่าเซยะ อุ๊ยอรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เออเราจะมาจีบหนุ่มแบบงูปลาปลากันครับ <laughs> กิน กินหมดผู้ชายอยากกินอะไรเรากินด้วยค่ะ <laughs> ตามใจตามใจ นี่เดี๋ยวโชว์อันนี้ เดี๋ยวอันนี้คือค้างปะ อืม ใช่ ค้าง อืม ก็ว่าอยู่ แป๊บนะ เพราะว่าอยู่ผู้ชายคือค้างจัดคุณโบเล่นเกมจิมหนุ่มด้วยเหรอ นี่ไง เกมเนี้ยแหละ เพิ่งเล่นเลย เพิ่งเล่นมานิดหน่อย เล่นมาถึงประมาณด่านที่สี่แหละ แต่คือจอค้างแป๊บนึงนะทุกคน ขอแก้แป๊บ ทำไมมันค้าง ทำไมที่เล่นไวลิฟไม่เห็นค้าง เล่นอาวีไม่ค้างอะ งงงงขอแก้แป๊บนะ อืม วันนี้จะได้เล่นดีๆไหมเนี่ย อืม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  จืดจืด โอ้ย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  กดมั่วตัวไปหมดเลย กดมั่วตัว แป๊บนึงนะ ไรความหมายมาที่มาตั้ง stream ตั้งแต่หนึ่งทุ่มก็คือไม่มีไม่มีความหมาย ดีนะยังไม่ลบอันนี้ไป ตื้อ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  ตื้อตื้อลองดูลองดู ขออย่างน้อยขอโชว์หน่อยครับ ขอโชว์นิดนึง โอเค นิดนึงก็ยังดี ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น <coughs> โอเค ก็ว่าไม่ได้เลยแหละ แต่ผมได้ไหมเอ้าคุณแมนนี่หรอ โอเค คงจะได้ เรียกถูกไงว่าคุณคุงก็แบบนึกว่านึกว่าหน้าใหม่เนี่ยกำลังจะปล้นเลยอะไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วติดใช่ไหมโอเคกระพริบตาอยู่นะ โอเคโอเค มาโชว์หน่อยเนี่ยเนี่ย ถ้าอยากเป็นคนที่เราชอบต้องอย่างนี้ได้นะครับ ไม่เอาไม่เอา เอาค้าง <laughs> เดี๋ยวค้างไหมไม่ค้างนะโอเค เออ นี่เข้าใจไหมทุกคนว่าต้องอย่างนี้นะ อยากเป็นคนที่เราชอบอะต้องทำอย่างนี้ได้รู้เปล่า แต่ตะตุงอะ <laughs> พอดูย้อนหลังแชทตัวเองเอ้ยไลฟ์ตัวเองไปด้วยเราก็แบบว่ามาจากอดีต เนี่ยนะ replay ค่ะ replay replay แต่อันเนี้ยคือเสียงมันไม่เข้าใช่ไหมทุกคน คือใช้โปรแกรมนี้เสียงมันไม่เข้าอ่ะ นี่ทุกคนได้ยินเสียงปะ เสียงเกมอ่ะ ผมก็เล่นเป็นนะผู้ชายเล่นเกมจีบหนุ่มไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกเรา เล่นได้ทุกเกมค่ะที่เราอยากเล่น แต่อันนี้คือไม่ได้ยินเสียงเกมปะ แย่เลยอรรถรสหายไม่ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้ยอยากเราอยากได้อันเมื่อกี้ ขอลองอีกทีได้ไหม แอปนี้มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เฮ้ย เพื่อความมั่นใจขอลองเราอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงไง ตึ๊ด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  ก็ได้นี่ ต่อยกันบอ ฮึบอันนี้โอเค ฮึบ อยากค้างได้บ่ไม่ค้างได้บ่ ได้ไหมอยากเล่นอยากเล่นคืออุตส่าห์เก็บสุ่มไว้เพื่อตอน stream เลยนะ โอเค จริงๆแล้วผมชอบผู้ชายที่น่ารักคนนี้ก็น่ารักคนนี้น่ารักพอที่จะมัดใจคุณหรือเปล่าคะคุณแมนนี่ <laughs> นี่ไงน่ารักพอที่จะมัดใจคุณไหม อุ๋งแล้วนะมาอุ๋งแล้ว <coughs> อ่ะมันจะไม่ได้ยินก็เพราะอย่างเงี้ยแหละอันนี้คือได้ยินได้ยินชัวร์
満足か、お嬢さん。
confirm เสียงไม่โอเคบอกได้เด้อ อุ้ย โอเค สรุปอันนี้คือได้ยินเสียงกันเนาะ บางทีก็แบบรู้สึกเหมือนผู้ชายจะค้างตลอดเวลา อ่าสี่ล้านคนดูตรงนี้ก็เราขอยืมดวงหน่อยได้ไหม นี่คือการปล้น เราจะซุ่มเราเก็บสุ่มสองสองรอบยี่สิบโลไว้เพื่อมา stream เลยนะ คือแบบว่าเห็นเพชรครบเราก็แบบอืมอืมน่าสนใจดีนี่อยากที่จะซุ่ม <laughs> คืออยากซุ่มโคตรคือคันมือมากตั้งแต่เมื่อวาน น่ารักแบบน้องละมุด หรือเซียวในเกนชินอ๋อแบบว่า อันนั้นก็น่ารักจริงอะนะเซียวอะ ว่าขอยืมดวงหน่อยค่ะผมจะสุ่มอันนี้นะจะสุ่มอันนี้ก็ไม่หวังอะไรมากก็หวังห้าดาว <laughs> ไม่หวังอะไรมากแต่หวังห้าดาวนี่มันค่อนข้างจะย้อนแย้ง เฮ้ยคันมือคันมือแต่แบบนี่เกลือแน่เลยอะคือรอบล่าสุดที่สุ่มไปมันเกลือมีประวัติไหมเนี่ย ดูประวัติได้ปะดูไม่ได้ดูได้แค่ว่าเรท ออกเท่าไหร่ก็เนี่ยห้าดาวมันมีตั้งกี่อันโห ตั้งสิบห้าสิบห้าอัน ได้ไปแล้วสาม เหลือสิบสองก็ต้องได้บ้างดิใช่ไหม ครับ ให้กำลังใจผมด้วยครับ ขอกำลังใจให้คนอย่างผม ได้ห้าดาวบ้าง ไม่ต้องได้เมนเราก็ได้ได้คนอื่นก็ได้จะได้มีตัวไปตีบ้าง ตีไม่เข้าแล้วล่าสุดไม่ได้สุ่ม ฮะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ อันนี้คือ อันนี้คือค้างโอเค สงสัยเราจะอยู่ด้วยกันได้แป๊บเดียวแล้วนะเพราะว่ามันค้างอะ โอ้ดีขนาดตอนสุ่มอะแค่สุ่มแค่เนี้ยยังขึ้นยัง ไม่ได้จริงอะแปลว่า สงสัยจะได้ลงอะมันไม่ได้จริงๆอะ ไม่อยากให้เราโชว์ skill หรอ เอ้ย เขาเออ YouTube เขาไม่อยากให้เราโชว์ skill อะทุกคน เอ้ย คุณคิดคุณคิดทำยังไงต่อ เป็นเครียดหรือต้องย้ายไปเล่นในโทรศัพท์อ่ะ เอ้ยเล่นใน เล่นในคอมเหรอถ้าเล่นในคอมมันต้องเล่นใหม่ไหมอะ ตืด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 ต้องกดอะไรนะ งงไปหมดแล้ว เปลี่ยนอยู่สองเกมสองโปรแกรมเนี่ยแล้วก็คือค้างเหมือนกันหมด ก็คือเกลือด้วยได้แค่สี่ดาว ไม่เป็นไรเรายังมีอีกหนึ่งโอกาส อีกหนึ่งโอกาส อ่ะขอกำลังใจใหม่นะคะ ขอกำลังใจให้ไม่หลุดด้วยโลนี้ขอให้ได้ห้าดาวเราก็ไม่หลุดนะ ขอไม่เยอะใช่ไหมไม่เยอะไม่เยอะหรอก ไม่เยอะหรอก สุ่มตอนเผลอ อือหือ เกลือแบบเต็มตา เกลือแบบเต็มตา เกลือเหรอ เกลือจริงดิ มีเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ก็คือสี่ดาว คือเยอะแล้ว อันสุดท้ายด้วย เกือบไปได้สี่ดาวแล้วด้วย คือเหมือนให้แบบว่า คือโลมันบอกว่าการันตีสี่ดาวไง ก็คือแบบ ถ้าไม่มีไอ้คำว่าการันตีก็อาจจะสามดาวล้วน <laughs> เฮ้ย ทำไม ไม่จริง วิได้ชุดใหม่ เออ สี่ดาวก็ไม่แย่นี่ เฮ้ย ได้ท่าโพสใหม่ด้วย เออ ก็ไม่แย่นะครับ การได้ชุดใหม่ แอบส่องชุดใหม่ ชุดนี้หรอ อ่าดูชุดหน่อยดู ดูตรงไหนนะ ดูตรงนี้ ตืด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 ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป ไปถ่ายรูป คือแค่จะดูชุดก็คือต้องมาถ่ายรูปเลยดิ ใช่ใช่อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันข้างล่างนี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดีนะไม่ได้ซื้อไว้ <laughs> กบเกลื่อน ชุดนี้ละกันชุดใหม่ นี่อันนี้คือตัวเรา ตัวเราเอง ดูชุดหน่อย <coughs> เอเซสซอรี่แอปไป คุณหมอคุณหมอใส่แว่นไหมคะ เข้าคู่โคตรไปเลยครับ แว่นคู่ อันไหนโพสต์ใหม่ อุ้ยโพสต์ใหม่ ไปไปถ่ายรูปถ่ายรูป เออไป ติดติดน่ารักอ่ะ ก็คือตอนนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าถ้าโพสต์พวกเนี้ยเอามาจากไหน ถ้าไม่ใช่ซื้อนะ ก็ไปแบบงงๆ ตืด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 น่ารัก น่ารักลูก เซฟเบย Confirm ไปเล่นมินิเกมเลยว่ะ <coughs> คือจริงๆอะอยากเล่นเนื้อเรื่องไง แต่แบบขนาดไม่หมุนจอก็ค้างแล้ว ก็คือรับรู้ได้ว่าอย่าเลย เนี่ยมันมีให้ไป battle อะมันไปไม่ได้ เด้อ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 ไปอันนี้ เดทโต แล้วก็ playtime ไปกับเมนดีครับ อย่าจอยนายไปนะคนอื่นอะอันนี้คืออะไร ไป standard ละกัน ค้างใช่ไหม <coughs> โอเคยังไม่ค้าง โอ้ stream แบบหลักๆ Lady first มา Lady first ก็ได้ มาดีครับ เอาตัวไหนดีนะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แม่นมาก แต่ขาเปรี้ยโคตร นี่มันตู้คีบในชีวิตจริง อย่าผู้ชายอย่าบูลลี่ หุย <laughs> ขี้ผู ขี้ผู เพื่อ เอ๊ะขอ ขออีกที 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 มาทันไหมครับ ทันครับ แต่เนี่ยคือตอนเนี้ยคืองอแงมาก คือเกมงอแงมาก ไม่ใช่เกมดิ โปรแกรม โปรแกรมงอแงมาก ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหม อันนี้คือค้างหรือเปล่าอ่ะ คือไม่รู้เลยว่าค้างไม่ค้างอ่ะ เอาได้เฉย ไม่คุณเราเราเป็นคนคีบเองทำไมคุณถึงเป็นคนหยิบให้เราอ่ะ save save ฮักกี้แบร์อยากได้ตัวสตรอเบอรี่อ่ะ แต่คีบยากอะมันกลมๆ ขอได้ไหม ขอได้ไหมน้องคนนี้ อย่าหล่นได้ อืม ไม่มีวี่แวว ว่าจะได้ คือเราก็นั่งดูย้อนหลังอยู่ไง คือแบบสภาพ ถ้ายังไงขอลงก่อนนะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวอาจจะไป stream ที่ TikTok นะ ตามไปได้ ไปแล้วไปแล้ว